สวัสดีค่ะทุกคน พี่ยังอยู่กับเชฟปอมนะคะ พี่จะปั่นสตรอเบอรี่กับพวกเบอร์รี่ต่างๆ เพื่อดูแลผิวดูแลการขับถ่ายให้พี่ปอม เพราะว่าพี่ปอมบอกว่าทำยังไงช่วงนี้ผิวแห้งทำงานหนักนะนางบอกว่านางทำงานหนักผิวแห้งพี่
ใช่ครับ อยู่หน้าเตาเยอะไปหน่อยนึงพี่เอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปั่นนี้ให้ทานนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ค่ะ ไหนๆนางก็เอาขนมมาฝากพี่เยอะแยะแล้วมีนิดเดียวเองค่ะพี่ปอมก็มีแค่แก้วมังกรสีแดงที่เน้นสีแดงเนี่ยเขามีสารอาหารเยอะมากค่ะพี่แล้วก็เขาไม่จืดอ่ะไอ้สีขาวๆมันจืดเนาะพี่ปอมเนาะก็
ครับ อ๋อ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้กินสีแดงนะ
เนาะสีแดงสีแดงมีคุณประโยชน์เยอะมากเลยค่ะพี่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ที่พี่ปอมชอบนะ
กินแต่สีใช่ เดียวดีกว่าใช่ไหมครับครับ นี
นี่เน้นแบบเน้นๆเลยค่ะ
่ ชอบส่วนตัวอยู่แล้วสตรอเบอรี่เป็นสวนเลยครับโอ้โหกลิ่นมาเลย
ชอบส่วนตัว ค่ะ แล้วก็เป็นวิตาเบอรี่ที่มีผลไม้ 16 ชนิด ซึ่งผ่านกระบวนการหมักมาแล้ว ตัวนี้ค่ะ ถ้าใครขับถ่ายได้ไม่ดี ให้ใช้ตัวนี้เลยอย่างน้อยวันละ1ซองพี่ปอมใช่ไหม
ประจำประจำใช่ครับ
สองเลยค่ะคุณ
ใช่ครับ
<laughs> นะคะ อันนี้เราใช้1ซองสำหรับ1แก้วนะคะ
นี่ครับ
แล้วก็วันนี้พี่ใช้นมอัลมอนด์ค่ะ แล้วก็น้ำแข็งนิดนึง แล้วก็ปั่นเลย
ไม่ต้องผัดก่อนใช่ไหมครับ
<laughs> ปั่นเลยค่ะ ดูดิ
เปรียบเทียบสี
สีสวยมากเลยค่ะ นี่หอ ไม่ได้เตรียมแก้วให้นางนี่ค่ะ
อ้าวเหรอ
เป็นสมูทตี้
ไม่เป็นไรนะครับอย่านึกว่าเราจะยอมแพ้นะครับ
อย่านึกว่า นางไม่ยอม
เห็นไหมคะทันที
นางไม่ยอมนะ
เนียนไหมฮะ
สวยมากเลยค่ะพี่ปอมขา
อย่านึกว่าจะทำร้ายเราได้
เชียร์นะ
เห็นไหมครับ
เชียร์นะคะ
หุยอร่อยครับจริงๆ
บอกแล้วอร่อย
ใช่นมอัลมอนด์ทำให้ทุกอย่างแบบว่า blend ไปด้วยกันได้ดีนะครับใช่
เนาะดีเนาะค่ะ งั้นเราสองคนลาไปก่อนนะคะ
อืม
วันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน